สวัสดีครับผมมิกนะครับยูทูบเบอร์หน้าใหม่วันนี้จะมารีวิวกล้องจากค่ายคานอนนะครับผมรุ่นนอนบนเตียงนะครับผม
น้อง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 เดี๋ยวพี่ขอแบบเอาใหม่นะแบบคมๆเลยนะแบบคมกิ๊บเออโอเค
แบบคมเลย
คม
อะไรครับ
เอาเอาเลยเอาเลยเลย
สวัสดีครับผม
เอ้ยน้องไม่ใช่อย่างงี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
เออไม่ใช่ โอเคครับ
โอเคโอเค
อ่ะเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเล่นเลย
นี่นะ เออโอเคโอเคนะ
โอเคโอเคครับ
<coughs> โอเคแล้วครับตอนนี้เราอยู่กับกล้องค่ายคานอนนะครับวันนี้เราอยู่กับรุ่นนอนบนเตียงนะครับผมท่านผู้ชม และตัวนี้นะครับผม body มันค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ ไอ เอส โอ นะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับผม
ไม่ใช่แสนเหรอ
ไม่ใช่สิ
เออเออ
สามหมื่นหกพัน พอ
เออว่ากูดูผิด
เออนั่นแหละและตัวนี้นะครับราคาย่อมเยาวมากนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าท่านโทรมาในสิบสายแรกนี้ผมลดเหลือให้ท่านเหลือสองร้อยบาทครับผม
เดี๋ยวอันนี้ขายตรงมาเนี่ย
เออแน่นอนสิ อืมเพราะตัวนี้นะครับเป็นรุ่นไอ้เหี้ยลืม สาม สอง หนึ่งรุ่นนี้นะครับผม body ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับดูจากลักษณะภายนอกและที่สำคัญครับ ไอ เอส โอ นี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับเริ่มที่
สว่างจ้ามาก
เออโหสุดยอดเลย ไอ เอส โอ สูงสุดนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับผม
ไม่ใช่แสนเหรอ
ไม่ถึงหรอก สามหมื่นหกพัน พอเออและที่สำคัญนะครับราคาย่อมเยาจริงๆตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้า
โอ้กล้องอะไรถูกขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหมันก็ถูกอยู่แล้วสิเพราะตัวนี้คือคานอน
อันนี้ขายตรงมาเนี่ย
แน่นอน
อ้าวแล้วเราจะส่งประกวดอะไรอ่ะ
ก่อนนี่ไงส่งประกวดตัวนี้
สวัสดีครับ ผมไอซ์นักเรียนระดับชั้นม สี่ทับเก้า
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้
ด้าน
ผมเป็นหนึ่งคนในกลุ่ม
เฮ้ยตรงนี้
นักเรียน เอ็ม ซี ที วี ที่มีนักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก พวกเรามีความสนใจทางด้านสื่อและเทคโนโลยี พวกเราสนใจผลิตคอนเทนต์ด้านสื่อ สารคดี หนังสั้น เพื่อเข้าประกวดแข่งขันในรายการต่างๆ ได้รางวัลบ้าง ตกรอบบ้าง ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยพวกเราก็มีทักษะได้ค้นหาตัวเองก่อนจบจากโรงเรียน ถามว่าพวกเรามีช่อง YouTube ไหม ตอบเลยมีครับ ส่วนตัวผมก็มีครับ พวกเรามีช่อง YouTube เอาไว้ปล่อยของ ปล่อยผลงาน ปัจจุบันมีผลงานจากรุ่นพี่ จนถึงตอนนี้ก็เกือบหลายร้อยเรื่องครับ แต่ก็อย่างว่าครับ มันยังไม่เด่น มันยังไม่ปังสักเท่าไหร่ คนติดตามถึงมีก็มีนิดเดียวครับ หากเราผ่านรอบคัดเลือกเข้าไปได้ เราจะไปเรียนรู้กับพี่ๆ ที่ทางโครงการจัดเตรียมให้ เราจะฝึกประสบการณ์ เพื่อพวกเราจะเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ ที่มีผลงานให้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ